ソードアートオンラインインテグラルファクターリンクスタート。
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sword Art Online Integral Factor และในวันนี้เราก็มาถึง step ที่ 3 อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย gacha ใหม่แล้วเหรอ รีบจริงๆเลย เอาเป็นว่ารีวิวสั้นๆแล้วกัน ของใหม่นี่ damage รวม monster ที่แพ้ทุบแรงขึ้น 24% แล้วก็ลด damage จากประเภทแห่ง 15% แล้วก็โจมตีธาตุลมแรงขึ้น 20% UGO คุงคอร์สเบสสแลชไฟว่ะ UGO เป็นฟันธาตุไฟว่ะ 1,240 damage 2 hit โดนตัวเดียวนะ แล้วก็ Attack ศัตรูที่โจม เอ้ย พลังโจมตีที่ เอ้ย ไม่ใช่ โอเค เอาใหม่ใหม่ใหม่ทุย แม่งเลย อ่ะ โอเค โจมตีศัตรูที่ติดไฟอยู่ แรงขึ้น 20% แม่งเลย หลอนหลอน แล้วก็ damage เพิ่ม 50% เมื่อเราใช้ไฟ skill โห แรงนั่นนี่อ่ะ ธรรมดาที่ไหนเป็นมอส skill ด้วย แค่ทำให้ติดไฟไหม้มันง่ายมาก Rapier Dark Lift ลิฟโพสอะไรสักอย่าง โดนฮิตเดียวด้วย 1 ฮิตโดนตัวเดียว 50 damage เมื่อโจมตีประเภท dark แล้วก็ 1,500 damage เมื่อโจมตีศัตรูที่เป็นประเภทฟันนะ ดูประเภทศัตรูตรงไหนก็ดูตรงหลอดเลือดมันอะมันจะมีรูปฟันอยู่ โห 1,500 เลยเหรอ แรงนะนี่อ่ะทำมันเล่นไป อันนี้เป็นกระบองนะ Storm Bow 1,150 damage โดนตัวเดียว ลด damage ที่ได้รับจากศัตรูลง 15% เอ้ย ไม่ใช่ 15 วิ 0.5% ทุกๆ1 stack ก็คือถ้าเราเก็บครบ 99 อ่ะ 100 stack แล้วกัน ก็จะได้ประมาณ เท่าไหร่วะ 50 ปะ 50% Damage จะลดลง 50% ถ้าเราเก็บได้100 stack ก็คือเราจะถึกขึ้นครึ่งหนึ่งอะ แล้วก็ทำให้ศัตรูต้านทานเลือดออกลดลง 50% แล้วก็โจมตีศัตรูที่ติดเลือดออก100เพิ่มแรงขึ้น 100% skill สาย buff ชัดๆ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ ไป เราไปทำภารกิจของเรากันต่อดีกว่า นั่นก็คือ yuna step 3นั่นเอง เราต้องไปที่เดิมฮะ คือแบบว่า ถ้าเกิดเปิดตรงนี้แล้วยังไม่ได้อีกนี่ไม่รู้ ผมจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกแล้วนะ จะไปหาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อื่นแล้วนะ โอเค warp ไปหน้าบ้านเลย โอเค ถึงหน้าบ้านแล้วที ตึ๊ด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 ท้องฟ้ามันมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เทคนิคของเราคือการวิ่งไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็หยุดตรงนี้ที่เดิม เปิด Final Turn อย่าบอกนะหายไปแล้ว โอเคยังอยู่ The last step ก็คือ skill มันการันตี skill yuna 1อันนะ step สุดท้าย ซึ่ง skill yuna ที่การันตีมี โอ้โห โคตรเยอะ 5% ทุก skill ด้วยนะ พระเจ้าแม่งโคตรเยอะ มีเป็น10อะ เอาวะ โอเรโนทันส์ draw คือหลังๆนี้ผมเปิด step สุดท้ายตลอดเลยนะ ถึงจะได้สัก4ดาวเนี่ย ไอ้ตู้5 step คราวที่แล้วก็เหมือนกัน ไม่มีออกนอก raid เลย ให้ตายเถอะ นอกตู้ก็ไม่มี โหลดนานขนาดนี้ เอามาสัก3 skill ด้วยกันรอบนี้ นานอีก นานอีก เดี๋ยวเด้ ให้มันรู้ซะบ้าง yuna ไม่น่ามีหอกหรอมั้ง ใช่ไหม ไป เน็กโต น่ากลัวชิบหาย skill แม่ง โอกาสออกประมาณ 5% อะ ถ้าดูจาก skill นะ ที่ yuna drop ได้อะ โอกาสที่เราจะได้ skill ที่เราต้องการ เราทดไว้ในใจก่อนว่าเราจะได้ skill ไหน แอบเก็บไว้ในใจก่อน ไม่มั่นใจเลยจริงๆ โล่มาให้ตื่นเต้น โล่ใหม่ก็เว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันยังไงวะเนี่ย มา โอ้โห โล่มา2อันเหมือนกันเป๊ะ ให้ตายเถอะ คือ step สุดท้ายมีโอกาสเสี่ยงมาก เพราะว่า skill yuna แม่งเยอะ แต่ก็คงไม่เยอะเท่าพวกคิริโตะหรอก แต่มันก็เยอะอยู่ดีอะ เลนยังดูน้อยกว่าอีกอะ เลนยังมีไม่เท่าไหร่ เลนยังมีประมาณ 5-6 อันได้ไหม อันนี้แม่งมีเป็น10เลย เอาปะ วัดดวงกันไป ต้องมานั่งเก็บเพชรอีกแล้วเหรอนี่ ครั้งนี้เราก็ดองเพชรไว้เยอะนะ เปิดได้สุด step เหมือนกัน จงออกมา ออกก่อนบ้างก็ได้ ที่จริงอะ ไม่ต้องรอสุดท้ายหรอก แหมเว้ย เยี่ยมจริงๆ Final Turn หรือยัง น่าจะยัง น่าจะอันต่อไปหรือเปล่า 2 อัน ไม่เกิน2อันปะ ลืมนับอีกแล้ว ไม่เคยนับเลย โอ้ย จะบ้าตาย ขอเป็นรูปโล่มาสักอันหนึ่งก็ดีใจแล้ว จริงๆ แหม skill ติดตัวเหรอ ไหน สุดยัง นานต่อไป Final Turn และอันต่อไป จินตนาการสิ น่าใช่ ฟับโอ้โห skill ติดตัวเหรอวะเนี่ย เออเอาไม่ใช่วะ แหมเอ้ย จินตนาการผิดคิว ไม่ซ้อม
จินตนาการสิ นี่แหละคือร่างที่แท้จริงของฉัน
โอ้โห yuna คงไม่ใช่หอกหรอกปะ yuna มันถือหอกด้วยเหรอวะ โอเคยัง เอ้ย เอ้ายุ้ยมาเฉย เอ้ายุ้ยมา step สุดท้ายเพื่อนวะ
とかムカデみたいなの とかが住んでたんですけど。
เป็น burst skill โอ้เยี่ยมจริง อะไรวะเนี่ยมาทำซากอะไรครับยุ้ย แทนที่มันจะมาก่อนหน้านะ ความหวังอลิฟลีกับโล่ ต้องหมดสิ้นไปแล้ว ขยันมาจังเลยไอ้หอก เท่าไหร่เนี่ย 3,160 damage โดนทุกตัว attack บวก 50% ตาม HP ที่เหลืออยู่ของเรา ยิ่ง HP เราเยอะ เหลือเยอะก็ พลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น ดูเหมือนจะแรงนะ ลมลมใช่ไหม ลมลมแทงลมโหสี่ step เลยทีเดียว ไม่ได้ละ ใส่ skill ม่วงอย่างนี้ไม่ได้ละ หาลมเพิ่มก่อน อ่ะ ลม ลม แทง ลม ยาวมาก ก็คือต้องใช้ลม2ทีก่อน แล้วค่อยแทง แล้วก็ลม โคตรยาว อันไหนวะ อันนี้วะ เอาเป็นแทง เอาเป็นแทง แทงอยู่มุมนี้ อ่ะ แทงรวมก่อนนะ อ่ะ ลม แล้วก็ลม โอ้โห แล้วก็แทง มานาหมด โอ้โห แทงแค่นี้มานาเกลี้ยงเลย แล้วก็ลม แล้วก็ ไหนลองดิ 400,000 ก็แอบแรงอยู่ นิดๆนะเนี่ย เอาใหม่นะ คราวนี้เราใช้รีคอลเลคชันด้วย ลมลม แล้วก็แทง มานาเกลี้ยงเลยให้ตายเถอะ แล้วก็ลม ไม่ได้เหรอ ลมลม เอาใหม่ดิ โอ้โหบาเบอร์3 skill ติด เบอร์3 skill ติด หมุนตัวโชว์หน่อยดู มาแล้ว ไหนลองดิ จึก โอ้โห 800,000 ครับ
本
ต้องลำดับ skill ดีๆ เพราะ combo แม่งยาวมาก อ่ะ งั้นก็เอาไว้เจอกัน see you again next time.
バイバイ。